สวัสดีครับทุกคนนะฮะสวัสดีครับตอนนี้เบียร์ก็อยู่ที่นะครับผม ร้านไก่ทอดบ่าวเบียร์นะครับนี่ก็ร้านข้าวเหนียวแม่แหม่มนะครับนี่ก็ร้านไก่ทอดบ่าวเบียร์นะครับนี่ วันนี้นะครับ เบียร์มาแล้วก็จะมี
นะ
อ่า
บรรยากาศ
นะครับเป็นรางวัลนะครับของน้องนะครับเพราะว่า
ใครยังไม่กินข้าวนะมาเด้อมาเด้อนะครับ
อ่าทุกคนก็จะรู้นะว่า
ไก่ทอดนะครับไก่ทอด
เบียร์มอบช่องนะครับ ผมร้านไก่ทอดบ่าวเบียร์นะครับ ให้กับน้องชาย
ของมาถึงนี่เลยครับ
น้องสาวนะครับ ผมนะฮะก็
หิวเลยใช่ไหมครับ
วันนี้ เบียร์จะมอบนะครับ ผมรายได้จาก YouTube นะครับ
ข้าวบ่าวเบียร์นะ
ให้น้องนะครับทุกคนนะให้น้อง แล้วก็จะให้แม่แหม่มด้วย แต่ว่าตอนนี้แม่แหม่มไปเกี่ยวข้าวนะครับนะฮะแต่เบียร์จะเอา
ไก่ การตรวจเช็คสต็อกของด้วยนะฮะ
เงินรายได้นะครับ ให้น้องก่อนนะครับ
ไม่ธรรมดานะฮะ
อ่ามามา ตอนนี้พี่นัทก็มา
ครับผม
เอาพี่นัทพี่นัทซื้อให้หมดแล้วเนี่ย
พี่นัทไปเหมาอะไรมาอีกแล้วนะฮะ
โอ้โห
พี่น้องครับ
นะ
ต้องมัดปากถุงก่อนนะฮะไม่งั้นมันจะไหลนะครับ
ไปแล้วนะครับ เอาแบ่งไปแล้ว
เจ๊ เจ๊ไปจะไปตรงนู้นนะฮะ
เอาก็แบ่งไปแล้วครับ อ่า
ฝากวางไว้ก่อน โอ้ได้เสื้อด้วยเหรอเนี่ย
อ่า
พี่นัทไปเหมาเสื้อมานะ
ได้เสียความมา
ครับไม่ได้นี่นะครับ
อ่าก็ตอนนี้ใส่น้องน้องแบลไก่เพิ่มวะนี่
มีของหวานด้วยแล้วก็มี
ใส่น้องแบลไก่เพิ่มนะไก่ตอนนี้
อะไรไม่รู้นะมีขอข้าวอันนี้
ไม่พอขายนะครับ
ที่เราเดินผ่านนะฮะ
นะฮะ
พี่นัทไปเหมามานะเอาไปไว้ที่รถ
อ่าเดี๋ยวรอน้องมาก็จะเซอร์ไพรส์นะครับแป๊บนึงนะครับผม
มานะ
อืม
ไก่ทอดไหมคะไก่ทอดอร่อยค่ะ
อืม
ไก่ทอดไหมคะไก่ทอดอร่อยอร่อยค่ะ
เฮ้ย
ครับ
ที่สุดเลยนะ
ต้องต้องมีรางวัลจากพี่เบียร์แล้วล่ะนะครับ
เรียกทุกคนมาแล้ว
นี่เรียกทุกคนมาให้แล้วนะโอ้โห
อืมเรียกปุ๊บคนมาละ
พี่ๆครับเหมือนโดนมนต์ขลังครับ เหมือนเหมือนทุกคนโดนมนต์ขลังพอเรียกเสร็จปุ๊บแล้วก็
อืม
เอ่อคนใหม่ก็มาเรื่อยๆนะครับดูเอานะครับ
อืม
เรียกไปเรื่อยๆไก่ทอด
ลูกค้าไม่เรื่อย
ดูเอานะครับดูเอานะฮะ
ข้าวเหนียวโลหนึ่งโล
ครับให้ฝั่งนี้ให้พี่
ไม่เล่นนะฮะ
ฝากใครเวียนแล้วมันเนี่ยนิดนึง
เก่งจริงๆนะครับ
ข้าวเหนียวโลหนึ่ง
เพราะว่าร้านอื่นจะเงียบหมดเลยร้านนี้ร้านเดียว
ต้องเข้าแล้ว
ที่เรียกลูกค้านะครับ
นาทีนี้นะ อยากกินไอ้นี่โย ไม่ไอ้ที่เขาไว้นั่นน่ะคล้ายๆโชชูอ่ะอยู่ในเซเว่นน่ะ ขวดกลมเหลี่ยม
ข้าวเหนียวโลหนึ่งนะครับสี่สิบบาท ร้อนๆนะครับผม ไก่ทอดนะ
โมเมนนะ
นะฮะ
มันอยู่ในโซนตู้แข็ง
การทำมาหากินนะต้องอดทนนะครับผมนะก็เหมือนวีออสเคยทำ ขายของตามตลาดนัดนะกว่าจะมาตั้งได้เนี่ย ตั้งร้านตั้งนู่นตั้งนี่นะ นะ ขายของตลาดนัดต้องอดทนนะฮะขยันขยันนะฮะ ตื่นแต่เช้านะฮะกลับดึกนะครับผม นี่นะฮะ แล้วแต่เราจะขายอะไรฮะ
เพิ่
อืม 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 อืม
คือ เธอเป็นเด็กกล้าแสดงออก
อืม
ไม่อาย
กดให้แล้วนะครับ วีออสครับคุณกาญจนาครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมนะช่อง วีออส Channel นะ วีออส Channel นะครับผมนะ นะ
อยู่ไหมล่ะแม่
เข้ามารับชม นะฮะ
เสียงหกเสียงสูง ไก่ทอด เรียกเก่งนะครับเรียกเก่งนะครับ ครับ นี่คือวิธีการทำงานทำธุรกิจนะครับ คืออายไม่ได้นะครับการค้าขายขาย
อ่า
อ่าไม่ได้
ของเนี่ย
ตอนนี้
อ่า
เอาไก่มาเพิ่ม
คนที่จะขายของเนี่ยอายไม่ได้นะครับ
ไก่มาเพิ่ม
ต้องเรียกลูกค้านะครับ ตอนนี้ก็ลูกค้าหายแล้วนะครับบาเบียก็จอบอยู่นะครับ
อ่า
จอบน้องอยู่นะฮะ
อ่า
มีอะไรไม่เสีย
ฝากฝากจับให้นะฝากจับมัน ตอนนี้นะครับ
ครับ
จะมอบตังค์ให้น้อง
ครับ
ตังรายได้จาก YouTube ของเขานะครับ
อ่า
อ่าเดือนตุลาคม
ครับ
หมดแต่ใส่ซองกันหรอกใส่เงินสดเลยแต่ว่าแต่กับพลายดับบุค่อยเฮ็ดคลิป
นับสดสดโชว์เลยนะครับ
ไก่ทอดร้อนๆนะจ๊ะ
สองพันบาทอ่า
นกเรียกเรียกลูกค้าหน่อยสิ
เอา สองพันบาท อ่า
สองพันบาท
สองพันบาท
มาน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 นะครับ ขายไก่ก็ได้เยอะแล้วนะ ได้เงินโบนัสจากพี่ชายอีกนะครับ
มอบใช่มอบรายได้ YouTube ใช่ไหม
สาวเหรอ
ใช่
ครับ
อ๋อรางวัลน้องสาวนะฮะ
อ่ารายได้จาก YouTube YouTube ช่องเขา
รายได้จาก YouTube นะครับ
ช่องร้านไก่ทอด
มีคนขโมยตังค์หนูด้วย
ครับ เอา
นี่หนูก็เก็บมาเนี่ยโดนขโมยหมดแล้ว
เหรอ
อ่ะฮะ
รอบรอบก่อนรอบก่อนบาเบียก็ให้ที่บ้านพี่นัทนะครับ
ไปหาแม่ไหมเนี่ย อ่า
นะฮะ จัด
พี่เบียร์อย่ารู้นะถ้าขโมย
หาขายขายเร็วขายเร็วขายเร็ว
เอามาอีกแล้วนะลูกค้านะครับ นี่นะครับ
เอาทุกวัน
อันนี้คือเป็นข้าวสวยเนาะทำเป็นเซตเท่าไหร่ครับ
นะ
ถุงละสิบบาทนะครับ น้องเบียร์นะครับ น้อง น้องแบงค์นะครับ น้องของบ่าวเบียร์นะครับ
ได้ไหน
อยากได้อะไรนี่บ่าวเบียร์ต้องให้นะเนี่ยขายของเก่ง
ใส่แมสด้วยแมสด้วย อืม จักรยานจักรยาน
จักรยานเหรออยากได้จักรยาน
เดี๋ยวมารอบหน้าจักรยาน
อ๋อ
รอบแล้วให้สกูตเตอร์
อ๋อ
ขับไม่เป็น ไปจักรยานก่อนนี่
อ๋อจักรยานก่อนนะฮะ
อ่าก็ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับทุกคนนะก็ขอบคุณทุกคนนะที่ให้การ
ครับนี่แหละครับการทำมาหากินนะครับเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะครับ
รับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับ